สวัสดีสวัสดีเพื่อนครับเจอกับหนุ่มนคนแม่นายเช่นเคยครับวันนี้ผมมาแต่เช้าเลยเพื่อนครับมาอัปเดตในส่วนของรถราคาพิเศษตอนนี้มีหลายรุ่นมากๆนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอบางปะกงตำบลแสมขาวนั่นเพื่อนนะจังหวัดฉะเชิงเทราลานที่3ของเราและไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อนครับเห็นคันสีส้ม2คันนี้ไหมฮะนี่คือเป็นตัวอย่างนะรถมีอยู่ประมาณ7คันนั้นเพื่อนนะเป็น Toyota Hilux Revo 2.4 J Plus นะครับเกียร์ธรรมดานะเพื่อนนะปี 17 และโฉมเป็นแบบนี้เลยก็คืออย่างที่เพื่อนๆเห็นมีโครงเหล็ก หลังคานะครับแล้วก็มีตัวแคลิบอยทรงสูงแบบนี้เลยนะครับสีส้มและราคาเหลือแค่ 229,000 บาทจาก 389,000 บาทเพื่อนๆครับนี่คือรถไฮไลท์เลยผมบอกเลยว่าแต่ละคันเนี่ยก็คือได้แบบนี้นะเพื่อนนะ อันนี้คือ อย่างสติกเกอร์ ต่างๆนะครับราคานี้เก็บให้นะเพื่อนนะ มีการเก็บงานให้ด้วยอ่ะผมพาดู รอบๆคันก่อนนี่เป็นตัวอย่างนะครับ2คัน และที่เหลือเนี่ยยังอยู่ในส่วนของลานนะครับ 2,500 กว่าคันเนี่ยยังอยู่ในลานนะใครสนใจก็ทักมาได้นี่คือ ตัวอย่างนะครับ โอ้ ดูเพื่อน ด้านในจะมีกล่องอเนกประสงค์ให้แทบทุกคันนะใครได้โชคดีไปนะครับ นี่ได้อย่างนี้นะเพื่อนนะ อันนี้พาเพื่อนดูก่อนนะครับ โหราคานี้ เล้าๆมากๆนะครับเป็นปี 17นั่นเพื่อนนะ มาดูภายในแบบนี้เลยนะครับเลขไมล์ 200,000 ขึ้นไปนะเพื่อนนะเนี่ยเอกสาร ปี 17 นะครับเครื่อง 2.4 150 มาลำดับที่ 1 นะครับเพื่อนนะ เนี่ย ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับรถแบบสภาพแบบ อันนี้คือฝุ่นเยอะหน่อยนะเพื่อนนะจอดนานไปหน่อย เป็นเกียร์เดินหน้า5 speed นะเพื่อนนะ เดินหน้า5 speed เป็น J plus นะครับ J plus ก็คือระบบจะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ มาดูในส่วนของ เดี๋ยวผมพาดูในส่วนของโครงสร้างก่อน รถพวกนี้เป็นรถเกรด AB นะเพื่อนนะ บอกได้เลยว่าน่าใช้สุดๆเนี่ยอย่างคันนี้เลขมาอยู่ 230,295 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับราคาย้ำอีกทีหนึ่งก็คือ 229,000 บาทโอ้ยหาที่ไหนแล้ว นานๆนะครับเพื่อนๆจะเจอโปรโมชั่นแบบนี้แต่รถมีไม่เยอะนะครับปี 17 นะ อึ๊บอ่ะดูเลย อันนี้คือเดิมๆนะครับไม่มีแกะนะเพื่อนนะ นี่ให้ดูเลย อันนี้คือแบบรถดิบๆจากหน่วยงานนะครับส่งให้เรา แล้วเดี๋ยวก่อนส่งมอบก็มีการปรับสภาพสีให้อีกนะครับคันที่2ครับ สภาพไม่ต่างกันนะครับ นี่ให้เพื่อนๆดูนะครับ รอบๆอ่ะดูคันนี้ดู คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 257,530 กิโลเมตรที่ใช้ไป เพื่อนๆเห็นอาจจะมีฝุ่นเกาะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ารถ จอดรอระหว่างการกลับมา จากหมดสัญญาเช่าเนี่ยบางคันนี่จอดอยู่ครึ่งปีเลยก็มีนะครับ อย่างเงี้ย อันนี้เราเก็บงานให้อีกนะ ยังไม่ได้คลีนนิ่งให้นะครับทำความสะอาดเคลือบสี แล้วก็ปรับสภาพสีตามใบเคลมให้ด้วย ในส่วนสติกเกอร์พวกนี้ก็คือลอกออกให้หมดนะครับ เพื่อนๆจะได้รถสภาพดีๆ ไปใช้แน่นอนเลย นี่ อย่าลืมนะครับคือเป็นรุ่นพิเศษที่เราจัดโปรโมชั่นอยู่ก่อนสงกรานต์นะ ใครอยากได้ราคานี้รีบโทรมา ทักผมมาก่อนเลยเพราะว่ารถมีน้อยนะครับ รถมีจำนวนจำกัดนู่น จะจอดอยู่นู่นประมาณอีก 4-5 คันนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ โทรมาเช่นเดิมครับ เบอร์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ